สุขทวี
เด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ก็มาจากสกลนคร100 บาท
หลังจากที่ว่าเราอยู่ด้านในแล้ว <laughs> นั่นแหละ ผู้อื่นมากลัวได้นี่
สุขทวี
เด้อพี่น้องเด้อ
อันนี้ก็มาจากสกลนคร100 บาทคุณแม่ปิ่นแก้วจากสปป.ลาว150
หลังจากที่ว่าเราอยู่ด้านในแล้วสาวผู้ก็มาด้านนอก
บาท ชนิดพิเศษ
เบิ่งอีกมุมหนึ่งพี่น้องของนครของธาตุพนม
ธนวัฒน์
มาหล่อเบิ่งพี่น้อง อันนี้หามาตามหาที่ดังใน TikTok ที่ว่ามีหาหนึ่งเปิดขายใส่รถเข็น ม่วงม่วง เปิดขายใส่รถเข็นแล้วก็มียำบ่ สาวครูก็มาหล่อเบิ่งกัน บ่ฮู้ว่าสิพ้อเบิ่งอาหารการกินก็บ่ได้อึดเด้อพี่น้องเด้อ มาเกาลัก บ้านสาวครูเอิ้นมะกอได้นี่ ร้านเพิ่นก็เฮ็ดมุงหญ้า เฮ็ดเป็นตาแพงเด้อพี่น้องเอ้ย สังเกตเบิ่งความเป็นตาแพงเพิ่นเฮ็ด คล้ายๆทรงโบราณ
เบื้องพระธาตุเจดีย์เสวรีนาค
ที่เห็นคือสิแม่นแถวๆนี้แหละพี่น้อง
ปก กับ ร่วมทำบุญปูพื้นกระเบื้องพระธาตุเจดีย์เสวรีนาคปกญาติโยมเด้อท่านใดส่งน้ำมนต์ก็ขอให้ถูกเลขถูกหวย
ที่ว่าแย่ๆกัน บ่คิดว่ามื้อนี้บ่คนบางๆได้มื้อนี้ค่ะ บ่ได้มีคน
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะโยมแม่เด้อคิดสิ่งใดก็ขอให้ท่านใดอยากถูกต้องน้ำมนต์ก็เดินเข้ามาใกล้ๆซุ้มวัดหัวดอนนะญาติโยมเด้อท่านใดถูกต้องน้ำมนต์แล้วก็ขอให้มีความสุขได้เด้อโยมพ่อโยมแม่เด้
คนบ่หลายนะ หลายๆคนก็เอาดอกไม้มาสักการะบูชา เดินก็กว้างอยู่แต่ว่าหมู่
อ
เสาร์อาทิตย์คนหลายแฮง
มาเด้อมารับน้ำมนต์
แต่ว่ามื้อนี้หั้นบ่มีคนมื้อนี้
อาจารย์เพื่อนก็กำลัง
บุญฮอดยอดเกี้ยวพี่น้องเอ้ยจังได้มา เคยมาข้าม ขัวหลายเทื่อแหละข้าม แต่ว่า บ่เคยมาฮอดอันพี่จักเทื่อ เกาหลีก็ใจโอปป้าก็มา ตะ เสื้อผ้าเกาหลี สองแม่ลูกเลาะหาของกิน ข้าวหลาม ความยาวพี่น้อง แจ่วพี่น้องแจ่ว กินแมงลามาเลย กล่องละ100กล่องใหญ่3กล่อง100กำลังย่างมาหน่อยหนึ่งแต่ของกินเลยหลายประสัน ร้านขนมพี่น้อง สีสันแบบว่าเล็กหน่อยใจละลายเลย ไฮไลท์ของงานพี่น้อง <laughs> นั่นแหละ แต่งตัวเป็นยักษ์แล้วก็มา นมยักษ์ว่าซั่น เนื้อนี่แน่มา <laughs> ใจละลายเลยพี่น้อง ใจละลายเลยนะค่ะ ถ้าได้ก็เป็นขายสุดละ70 บาท เป็นแต่แซ่บเลยพี่น้อง มาเด้อ หลายหน้า เฮ็ดใหม่ๆ เห็นแนวสวยๆงามๆบ่ได้พี่น้อง ฟลิน ให้ไรหาย ไปขายอยู่บ้านเฮาก็สิได้ขายอยู่บ่เนาะ แก้วน้อยๆนี่20 บาทอะ แล้วแต่ขนาด แต่แพงเนาะ น่าฮักเลยวะ <laughs> อู้อันนั้นโกโก้ว่าร้านข่อยวะ หมักม่วงพี่น้อง หมักม่วง ห่านลูกชิ้นพี่น้อง ของฝากพี่น้อง แต่แนวเป็นแต่แซ่บเลย หลายแนวดีพี่น้อง หม้อแกง หลายหน้า
มาแล้วค่ะ เจ๊หนึ่ง
ลองได้เลยชอบแบบไหนคะกากมู100
นี่
เดียว
สุดยอดเลยพี่น้อง
คู่ละ100 เดียวจ้ะ
ปรินว่าคนโจรสิบ่ลัดบ่บัดนี้ฮะ <laughs> รวยรวยแล้วรวยแล้วว่าซั่น <laughs> นี่ ถอดแตกพี่น้อง20 บาท หาเอาใส่ว่าซั่นเด็กน้อยมันคืออิหยังแหละพี่น้องอันเนี้ย เพิ่นจัดหน้าร้านได้น่าฮักอีหลี <laughs> อันนี้ ฟรีเลยพักทางหน้า โซนมาโซนแถวนี้ผัด คนบ่ย่างเลยเนาะเบื้องนี้เนาะ เพิ่นขายกับข้าวนั่งเลยพี่น้อง ใจละลายหลายแนวโพดพี่น้องเอ้ย สายไหม สายเลาะคือซุมเฮาเนาะมันก็ต้องมาประมาณนี้แหละ เกาละเกาใจก็ต้องมาจักกัน จักหน่อยหนึ่งพอมีแฮงว่าซั่น กระเป๋าพี่น้องงามแท้ พี่น้อง เข้ามาส่วนนี้ที่ว่า แดดน้อยๆ ของฝากพี่น้อง โอ้ยแต่แพงนะว่ะ <laughs> คักเฉยบัด เข้ามาทางใน โซนขายเสื้อผ้าพี่น้องขายเครื่อง เป็นลำเป็นเรือเด้อบัดนี้เด้อ ไข่แมงดา ยำรวมยำรวม ปู170 บาท รวมในงานพี่น้อง ใจละลาย เฮาก็มาซีมเบิ่งเนาะอันละ10 บาทนี่ซีมเบิ่งเบิ่งเพิ่นตักพูนๆเลย สวดๆของฝากพี่น้อง งานนะ เดินนะกว้างกว้าง มีปลาหมึกขวามทางนั้นเนี่ย แต่แพงแท้นี่ จะมาขายดีแต่พี่น้องมาหานี่ เครื่องใส่ในครัวเรือนมาขายดีแต่หมอแหกแต่กระโปะ ขายดีแฮง ต่อเลยเรียงคิวกัน ใครบ่ได้มาก็ฝากเบิ่งภาพบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ทั้ง ขอบข้าง ขายดีเนาะพี่น้อง นกหมุนพี่น้อง นกหรือไก่อันนี้ น้ำลายไหลพี่น้องปูทอด กุ้งสุกแป้งทอด ตัวนี้200 บาทใหญ่ๆ อันนี้แม่นอีกโซนหนึ่ง โซนทางนี้ถือว่าเป็นโซนทางนอกแล้วเนาะ ได้มังนาวพี่น้อง เบิดนี้เต็มถุงหนึ่ง50 บาท เพิ่นบอกว่ามังนาวมาแต่พิจิตรเพิ่นว่า